สวัสดีค่ะ ครูแอนจากเพจครูแอน Parent Coach นะคะ วันนี้เนี่ยครูแอนก็อยากจะนำตัวอย่างของเอ่อคุณแม่ที่ได้นำวิธีการเลี้ยงลูกด้วยหัวใจของครูแอนเนี่ยไปใช้แล้วก็เกิดผลจริงๆค่ะนะคะ โดยที่คนนี้เนี่ยนะคะเป็นคุณแม่ที่มาปรึกษาครูแอนค่ะว่าจะรับมือกับลูกยังไงดีเขาไม่รู้ที่จะปฏิบัติกับลูกยังไงดีแล้วหมดหนทางแล้วเนี่ยค่ะเขาจะทำยังไงดีนะคะแล้วก็คุณแม่ท่านนี้ก็คือคุณแม่นิน่าค่ะซึ่งที่ผ่านมาเองเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวทางกีฬาทางช่องเจ็ดนะคะสิ่งที่ครูแอนจะมาพูดในวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่เกิดมาแล้วเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะแล้วก็คุณนิน่าหลังจากที่ได้มาปรึกษากับทางครูแอนในเรื่องของพฤติกรรมของลูกแล้วเนี่ยค่ะเขาก็ได้ไปเขียนบทความของเขานะคะในบล็อกของเขานะคะที่ เป็นบล็อกที่ชื่อนิน่านะคะ ดอท คอม ค่ะโดยที่หัวข้อที่เขาใช้ตั้งชื่อนี้ก็คือชื่อว่ามองลูกด้วยความรัก ซึ่งหลังจากที่คุณแม่นิน่าค่ะได้ปรึกษากับครูแอนแล้วได้นำกลับไปใช้กับลูกเนี่ยค่ะปรากฏว่าเขามีความสุขกับการเลี้ยงลูกมากขึ้นแล้วก็ลูกก็เชื่อฟังเขามากขึ้นดังนั้นครูแอนจึงอยากที่จะนำมาฝากแล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเพื่อที่จะเป็นต้นแบบหรือเป็นตัวอย่างให้กับคุณแม่ท่านอื่นๆด้วยที่จะเลี้ยงลูกด้วยหัวใจแล้วก็จะนำทางลูกได้อย่างมีความสุขและลูกก็จะเชื่อฟังเราเราก็ที่จะคุยกับลูกได้อย่าง เข้าใจกันแล้วก็มีความสุขยิ้มไปด้วยกันนะคะควรจะอ่าน บล็อกของคุณแม่นิน่านะคะให้ฟังนะคะ มองลูกด้วยความรัก โดยนิน่านะคะ วันที่หก เดือนมีนาคมปีสองห้าห้าแปดค่ะ บล็อกนี้ยาวเหยียดนะคะทนอ่านหน่อย บ้านไหนเจอปัญหานี้กันบ้างคะ ลูกกรี๊ดเวลาที่ไม่ได้ดั่งใจร้องไห้ลั่นบ้านเลย ลูกกร้าวร้าวแล้วก็ตีคนอื่นค่ะ ลูกดื้องอแง หงุดหงิดเหลือเกิน มันคืออาการที่หลายๆคนเรียกว่า terrible twos ที่นิน่าเคยพูดถึง นิน่านึกว่ามันจะมีแค่ที่เคยเจอแต่ปรากฏว่ามันหนักขึ้นค่ะ จากแรกๆที่คิดว่าจะรับมือได้หลังๆเริ่มไม่แน่ใจเพราะพอมันหนักขึ้น คุณพ่อจึงแก้ปัญหาด้วยการตี โดยนิน่าพยายามแย้งเต็มที่ว่าจะไม่ได้ผล แต่พ่อแบงก์ก็บอกว่า เขาก็โดนตีมาก่อนเหมือนกัน ดังนั้นโตมาก็ตีได้ แรกๆก็จากที่ดุหนักๆก่อน เป็นตีเบาๆหลังจากนั้นก็เป็นตีแรงๆวงเล็บว่าแรงจริงๆค่ะ จนสุดท้ายเป็นอันว่ายอมแพ้ค่ะ เนื่องจากนอกจากตีแล้วไม่ได้ผล เจ็บตัว เจ็บใจ ทั้งลูกและเราก็เสียใจ แล้วกลายเป็นว่าลูกไปตีทุกสิ่งที่ทำให้เขาไม่พอใจ ซึ่งเราสรุปได้ว่าก็มาจากที่เราไปตีเขา เขาจึงเรียนรู้ว่าเมื่อไม่พอใจต้องตี คราวนี้ไปกันใหญ่เลย นิน่าเลยตกลงกับแบงค์ว่าเราไม่ตีลูกแล้วนะ นอกจากไม่ได้ผลแล้วทำให้ความไว้วางใจในตัวพ่อแม่และลูกห่างหายกันออกไปอีก คราวนี้ก็นอยละว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรดี คนเป็นแม่นะคะ พยายามใจเย็นรอให้หยุดร้องและสอนกันยาวเหยียดก็ไม่ค่อยได้ผล เรื่องนี้ทำนิน่าเครียดมากจนเริ่มนอย สุดท้ายมาได้ทางสว่าง ได้ไปปรึกษาหลายๆท่าน ทั้งคุณหมอและคุณแม่ที่เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาของเด็ก ครูแอน Parent Coach นะคะ ซึ่งณตอนนั้นครูแอนยังเป็นยังใช้ชื่อว่าเป็นแม่แอนคิดเมซอนนะคะ ได้แนะนำนิน่าไว้ได้แบบเราหูตาสว่างเลย เลยอยากมาแชร์กัน ลองดูเหตุการณ์ตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงนะคะ แพทหัวโขก เจ็บ พ่อแบงค์เดินมาหาลูก จับแขนลูกและบอกว่า ทายากันเถอะ วินาทีนั้นแพทกรี๊ดว่าไม่เอา ไม่เอา ดิ้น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  และหยิบยาในมือขว้างออกไป นิน่าเห็นก็ปรี๊ด แต่พยายามพูดดีๆว่าแพท ทำแบบนี้ไม่ได้ ไปเก็บมาครับ แล้วขอโทษพ่อแบงค์ด้วย สถานการณ์ไม่ดีขึ้น แพทยังกรี๊ด ร้องไห้ดังมาก ไม่ขอโทษและไม่หยิบยามาคืน นี่หนาพยายามสอนและบอกว่าให้หยุดร้อง ไม่งั้นไม่คุยด้วย แพทพยายามมากอดและบอกว่าแม่นาอุ้มหน่อย นิน่าทำใจแข็งไม่อุ้มไม่อะไรทั้งสิ้น การเจรจาเป็นไปนานถึงหนึ่งชั่วโมง จบที่สุดท้ายยอมคนละครึ่งทางเพราะว่าเหนื่อยกันทั้งคู่ แพทยอมขอโทษ วงเล็บว่าเหมือนขอไปที โดนบอกให้แม่จับมือขอโทษให้ด้วย แต่ไม่ยอมเก็บยามาให้ และนิน่าก็ยอมไปเก็บยามาเอง จากสถานการณ์นี้ บอบช้ำกันทั้งหมดค่ะ พ่อเครียด แม่นอย ลูกร้องไห้จนตาบวม นิน่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีก หรือจะแก้ไขกันอย่างไรดี สุดท้ายพอได้คุยกับผู้มาช่วยให้คำแนะนำ ก็เจอทางสว่าง ก็คือณตอนนั้นคุณแม่นิหน่าโทรมาปรึกษากับครูแอนนะคะ แล้วครูแอนก็ได้ให้คำแนะนำไปค่ะ แล้วก็เลยเกิดเป็นบล็อกอันนี้ของคุณแม่นิหน่าขึ้นมานะคะ นิหน่าได้รับคำแนะนำว่า สมองเด็ก ศูนย์ถึงห้า ขวบ ความรู้สึกและอารมณ์จะทำงานมากกว่าเหตุผล หากเราไม่สามารถทำให้เขาเข้าใจอารมณ์ได้ ประตูเหตุผลก็จะไม่เปิด และไม่ว่าเราจะพร่ำสอนไม้อ่อนไม้แข็ง ก็ไม่เกิดผลใดๆ เพราะลูกไม่ฟังและไม่เข้าใจใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่เราทำเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้น คือเมื่อเรามองว่านี่มันคือปัญหาของลูก ลูกคือตัวปัญหา เราไม่ได้มองว่านี่คือพัฒนาการของเขาในการรู้จักตัวเอง รู้จักอารมณ์โมโห รู้จักความโกรธ รู้จักหงุดหงิด และหาทางแสดงออก ซึ่งมันขัดหูขัดตาเรา ซึ่งการแสดงออกเหล่านั้น ลองดูดีๆ เขาเรียนรู้มาจากเราทั้งนั้น โดยเราไม่รู้ว่าลูกสังเกตเราอยู่ทุกๆวัน เราจึงต่อว่า เราพยายามสอน เราตี และนั่นยิ่งเหมือนเติมเชื้อไฟให้ทุกอย่างแย่ ทั้งๆที่จริงสิ่งที่เราควรจะทำก็คือการเข้าใจลูก ลูกเกิดมาเพียงแค่ สองสาม ปี โลกของเขาที่เขารักและไว้ใจที่สุดคือพ่อกับแม่ ซึ่งถ้าเราไม่ทำให้จิตใต้สำนึกเขาจดจำได้ว่า พ่อแม่คือคนที่เขาวางใจได้มากที่สุด ความรู้สึกนี้ก็จะฝังไปจนโต อย่างกรณีแพทข้างบน แม่แอน วงเล็บครูแอน Parent Coach ปัจจุบันนะคะ บอกว่าเราเลิกมองตัวเอง มามองมุมลูกดูบ้าง เขาเจ็บตัว แล้วมาโดนพ่อจับ อาจจะตกใจ พอมาบอกว่าทายา ยิ่งโกรธด้วย ตกใจด้วย เจ็บด้วย เลยแสดงออกด้วยการร้องและเขวี้ยงของ พอแม่มาเห็นแทนที่จะกอดเขา จะปลอบเขา กลับมาดุซ้ำ เขวี้ยงทำไม ทำไมทำแบบนี้ ทำให้เขายิ่งรู้สึกแย่ เขาจึงเสียใจร้องไห้ พยายามกอดแม่ แม่ก็ไม่ยอมกอดกลับ แม่บอกให้หยุดร้อง เขาก็หยุดร้อง แต่แม่ก็ยังไม่ยอมกอด เพราะจะให้ขอโทษ แล้วก็จะให้หยิบยามาคืนด้วย สมองส่วนเหตุผลปิดสนิท ไม่รับฟังใดๆ ยิ่งมีแต่อารมณ์ล้วนๆ มันเลยสู้รบกันอย่างนี้ และจบด้วยความเครียดของทุกคน แม้จะเจอกันคนละครึ่งทาง แต่สถานการณ์นี้จะดีขึ้นถ้าเราเข้าใจเขา ปลอบเขาก่อน บอกว่าแม่เข้าใจว่าลูก ทั้งเจ็บทั้งโมโห ไม่ร้องนะครับ หยุดร้องก่อน พูดกันดีๆ วงเล็บไว้ คุณหมอบอกว่าไม่โอนะคะ รอให้หยุดร้องก่อน พอหยุดร้องแล้วก็กอดปลอบเขา คุยกับเขา แม่เขาอาจจะกลับมาแม้เขาอาจจะกลับมาร้องอีกแต่จะร้องด้วยความรู้สึกว่าดีใจ แม่เข้าใจฉันแล้วแม่รักฉันเขาจะกอดเราแน่นเลยนี่คือช่วงเวลาของความรัก เหมือนเวลาเราเศร้าแล้วมีเพื่อนมากอดปลอบแล้วบอกว่าเราเข้าใจเธอนะ เราจะยิ่งร้องไห้หนักขึ้นแต่มันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งใช่ไหมคะ เมื่ออารมณ์เย็นลงเราใช้เหตุผลง่ายๆสั้นๆว่าหนูเขวี้ยงยาไปเมื่อกี้ไปเก็บให้แม่ได้ไหมครับ เราไม่เขวี้ยงของนะ คุณพ่อเสียใจที่หนูทำแบบนี้ขอโทษคุณพ่อกันนะครับ พูดสั้นๆง่ายๆได้ใจความสถานการณ์น่าจะดีกว่ารบกันอยู่ชั่วโมงหนึ่ง นิน่าฟังก็สะอึก มาคิดว่าก็จริงนะ เมื่อเรามองมุมลูกเด็กที่เกิดมาบนโลกนี้เพียง สองสาม ปีเขาจะมีตรรกะมีเหตุผลเหมือนผู้ใหญ่สามสิบกว่าได้อย่างไร หลังจากวันนั้นนิน่าลองค่อยๆปรับตัวเองก่อนไม่ใช่พยายามปรับที่ลูกเมื่อไหร่แพทร้องเข้าไปถามเขาก่อนว่าเป็นอะไรครับหนูหงุดหงิดอะไร หนูโกรธอะไร ลูกอาจจะบอกไม่ได้แต่เราบอกลูกได้ว่าแม่รู้ว่าหนูโกรธโกรธได้แต่ตีคนอื่นไม่ได้นะครับ เวลาเขาร้องไห้เราถามเขาก่อนว่าเกิดจากอะไรถ้าร้องเอาแต่ใจจะบอกให้หยุดก่อนแล้วค่อยคุยกัน พอหยุดแล้วกอดเขาบอกว่าเรารู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรแล้วค่อยสอน รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะแม้เพิ่งเริ่มแต่รู้สึกว่าดีขึ้นและคุยกับแบงค์ว่าแบงค์ต้องกลับมาต่อกับลูกให้ติด คือก่อนนี้ลูกก็ไม่ได้ห่างแบงค์ไปนะคะแต่มันเหมือนเสียความไว้ใจบางอย่างซึ่งคุณหมอทั้งสองท่านและแม่แอนวงเล็บครูแอน Parent Coach ปัจจุบันนี้แนะนำให้กลับมาต่อให้ติดสนิทใจด้วยการเล่น และพ่อแม่ต้องทำตัวเป็นต้นแบบที่ดีให้ลูกให้ได้ คราวนี้เหมือนบ้านมีความรักเป็นที่ตั้งมีความเข้าใจกันอย่างถูกต้องการสอนการเตือนจะมีผลต่อลูกมากกว่าการตีหรือการใช้ความรุนแรงค่ะ เพราะว่าลูกรักเราและไม่อยากทำให้เราเสียใจความรู้สึกนี้จะอยู่กับเขาไปจนโต เผื่อวันหนึ่งข้างหน้าเมื่อเขาโตขึ้นโลกของเขาไม่ได้มีแต่พ่อกับแม่อีกต่อไปแล้ว แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะได้จำได้เสมอว่าเขายังมีความรักของพ่อกับแม่มีที่ที่ให้เขากลับมาพักพิงยามอ่อนล้าและไม่มีใครอยู่เสมอ เพราะพ่อกับแม่เข้าใจเขาที่สุด พูดแล้วน้ำตาจะไหล นี่นาไม่รู้จะทำได้ดีแค่ไหนแต่จะพยายามให้ดีที่สุดค่ะเพราะหน้าที่พ่อกับแม่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ขอบคุณคุณหมอสวภาคุณหมอโอแม่หวานและแม่แอนครูแอน Parent Coach ผู้ที่ชี้ทางสว่างให้นินานะคะ ลงท้าย นิหน่านะคะซึ่งคุณนิหน่าเนี่ยก็ได้ลงบทความนี้ไปตั้งแต่เมื่อปี สองห้าห้าแปด นะคะแล้วครูแอนก็นำมาแชร์ผ่านทาง Facebook ของครูแอนอยู่เรื่อยๆเพื่อเป็นการที่ทบทวนให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้กลับมามองเห็นความรักมองเห็นลูกด้วยหัวใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ครูแอนก็นำเรื่องของคุณแม่นิหน่ามาอ่านให้ฟังนะคะสำหรับบางทีแล้วเนี่ยพอเราอ่านผ่านทาง Facebook ไปแล้วเราก็อาจจะลืมค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเราได้ฟังผ่านทาง YouTube ค่ะฟังไปเรื่อยๆค่ะบางทีเราอาจจะหงุดหงิดลูกแล้วก็เปิดฟังค่ะหงุดหงิดลูกแล้วก็เปิดฟังผ่านไปเรื่อยๆค่ะจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจลูกมากขึ้นนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่นิหน่าก็ได้นำสิ่งที่ได้คุยกับครูแอนเนี่ยค่ะไปไปปฏิบัติแล้วก็ไปใช้กับลูกมากขึ้นแล้วก็ทำให้สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะวันนี้ครูแอนก็ขอนำมาฝากเท่านี้ค่ะนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณแม่ท่านใดเนี่ยที่มีปัญหาอยากจะปรึกษาเรื่องปัญหาพฤติกรรมลูกก็สามารถที่จะเขียนเข้ามาใน inbox Facebook ของครูแอนได้นะคะครูแอนจะเขียนเข้าไปตอบให้ในนั้นนะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับครูแอน Parent Coach ค่ะมาฟังเรื่องดีๆไปด้วยกันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะกด subscribe ที่ YouTube แห่งนี้แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อที่จะรับทราบเวลาที่ครูแอนลงคลิปใหม่ๆค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ